มันมีความจำอีกอันหนึ่งคือความจำของจิต เวลาที่เราทำกรรมอะไร ที่มันมีความประทับใจ ต้องแรงๆหน่อยนะ มันจะฝังลงไปในจิตของเรา เราทำความชั่ว มากๆเราไม่จำหรอกว่าเราฆ่าคนมาแล้วกี่คน แต่ว่าจิตมันจำจิตมันจำความหยาบกระด้างความใจร้ายใจดำ มันจำได้ แล้วมันก็สะสมไว้นะพอตายไป จิตดวงใหม่ในภพใหม่นะมันก็รับมรดกอันนี้ไป มันก็สะสมความใจดำมาแต่จิตดวงก่อนๆชาติก่อนๆเนี่ยมันจำอย่างนี้ได้ หรือบางคน ชอบทำบุญชอบภาวนา จิตมันจำได้ พอ เกิดมาชาติใหม่เนี่ยสมองลืมไปหมดแล้ว เพราะถูกเอาไฟเผาไปแล้วนะหรือไปฝังดินแตกสลายหมดแล้ว แต่จิตมันจำได้อย่างเราเคยภาวนาเราเคยแยกขันธ์ได้เนี่ย คนที่เคยแยกธาตุแยกขันธ์ได้นะ มาภาวนาชาติใหม่นะ มันทำง่ายมากเลย บางทีไม่ได้เจตนาแยกเลยนะ มีอารมณ์อะไรที่แรงๆมากระทบเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอารมณ์ จำพวกตกใจ เวลาเราตกใจเนี่ยมันเป็นอารมณ์ที่รุนแรงนะ จิตที่เคยฝึกมีผู้รู้นะตัวผู้รู้มันจะดีดผางออกมาเลย จิตมันจะตั้งมั่นขึ้นมาเด่นดวงขึ้นมา แล้วมันจะเห็นนะ ร่างกายนี้มันทำอะไรเนี่ยมันเห็นหมดนะ ร่างกายมันตกใจใจสั่นอะไรเนี่ยมันเห็น แล้วก็รู้เลยว่าจิตไม่ได้ตกใจจิตเป็นคนดู อย่างพวกเราถ้าตกใจใช่ไหมใจเราสั่นไปด้วยเลยประสาทเสียไปเลย สิ่งที่จิตมันจำได้เนี่ยนอกจากเรื่องดีเรื่องเลวแล้วนะ มันจำคุณธรรม ที่สำคัญสำคัญได้ อย่างเวลามันเกิดอริยมรรคอริยผลแล้วเนี่ย มันจะฝังเข้าไปในใจ ไปเกิดใหม่ชาตินี้ได้โสดาไว้นะ ชาติหน้าไปเกิดใหม่นะ ได้ยินธรรมะนิดเดียวนะ ธรรมะของเดิมก็กลับมาหมดเลย มันแค่มีสิ่งมากับเรานิดเดียว มันก็แยกขันธ์ออกไปเห็นทุกอย่างไม่มีตัวเราได้เลย เนี่ยจิตมันจะทำงานอย่างนี้ได้นะ มันไม่ใช่สมองเพราะสมองเราพอเราตายนะสมองก็หยุดทำงาน แต่จิตนั้นมันไม่หยุด จิตมันดับลงไปแล้วมันก็เกิดจิตดวงใหม่ขึ้นในภพใหม่ มันส่งทอดมรดกไป ทั้งที่เป็นกุศลทั้งที่เป็นอกุศล